สวัสดีครับแทนเองหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องปัญหาการคุม recoil ปืนไปเนาะว่าปืนเนี่ยมันคุม recoil ยากแล้วก็ต้องใช้เวลาในการฝึกเพื่อจำ pattern ของ recoil ปืนด้วย แล้วพวกของแต่งปืนเนี่ยก็มีผลมากๆเลยนะครับถ้าปืนกระบอกไหนที่เพิ่งหยิบขึ้นมาใหม่ๆแล้วไม่มีของแต่งปืนเนี่ยแทบอยากจะโยนทิ้งเลยทีนี้เนี่ยผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าการคุม recoil ปืนมันคือปัญหาในการเล่นของผมเนี่ยงั้นเราก็ไปเล่นปืนที่มันไม่ต้องคุม recoil ดีวะผมก็เลยหยิบไอ้ปืนนี้ขึ้นมาเลยครับ เอ็ม ยี่สิบสี่ เป็น Bolt Action Rifle เนาะแต่ไอ้กีนน่ะมันก็บอกผมนะว่าปืนเนี่ยแม่งปืนนอก meta เว้ยคนเขาไม่เล่นกันยุคนี้แม่งต้อง ดี เอ็ม อาร์ หรือว่าพวกปืนเคาะเท่านั้นน่ะแต่ผู้เล่น old school แบบผมที่เกิดมาในยุคที่แบบคาเป็นใหญ่อะ เอ็ม ยี่สิบสี่ กับ เอ ดับเบิลยู แม่งคือ the best เลยนะเว้ย และนี่ก็คือ gameplay ของผมครับกับปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ กระซิบบอกไว้ก่อนเลยว่าเล่นปืนนอก meta เนี่ยก็ว่ายากแล้วแต่ว่าคลิปเนี่ยผมต้องมาแบกไอ้กีนด้วยนะเว้ยโคตรเหนื่อยอะ
นี่นี่มาลงเอ้ยมาลงตรงนี้สามตัวเลยตรงที่กูสามตัวสามตัวอันนี้ดี
นี่กูมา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 
มันอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
อยู่นี่เนี่ยเนี่ยโซนนี้สามตัวเพื่อนที่กูกาไว้สามตัวเลย
อ่าเดี๋ยวกูไปลงไอพี
อย่างนี้เราได้เปรียบนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำให้เสียเดี๋ยวกูทำให้เสียเปรียบให้มาดิ
เปรียบแน่นอน
เฮ้ย เฮียทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน
พี่ทำทำไมอ่ะ
กูไม่ได้อยากทำหรอกเดี๋ยวกูวิ่งไปมันก็ยิงกูแล้ว
มันจะโดนพี่ยิงต่างหากพี่มันจะโดนพี่ยิง
น้อยใจชิบหาย
เออโดนมึงยิงอยู่ว่ะ
ชอบยิงกูอยู่นั่นน่ะไอ้สัส
เฮียแม่งชาร์จผมละ พี่
ไปแบกกันนะชาร์จจริงไหม
ชาร์จจริง
เราไปแบกกันไหม
<laughs> มีถามย้ำด้วยชาร์จจริงมาก เครดิตติดลบ
อยู่บ้านหน้าพี่ตัวหนึ่งใกล้ๆเลยบ้านหลังนี้เราอยู่ในบ้านอีกสี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงไปบ้านไหนพวกกูโดนบ้านนี้กันอยู่
ไอ้นั่นแหละหมายถึงว่ากูไปดักตรงกลางให้ไง สุดท้ายแล้วฝั่งหน้าสุดท้ายแล้วเออบนบนบน
เออตัวตัว ตรงนั้นน่ะหมดตรงนั้นน่ะหมด
หมดแล้วหมดแล้ว เหลือฝั่งกูสองตัวข้าม ตัวท้ายอยู่หน้ากูตัวท้ายอยู่หน้ากู
มาพี่
กำลังไปกำลังไป
ตามบ้านหน้ากูเลยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้อยู่นอกบ้านล่าสุดนอกบ้าน
ไอ้ขวาไกล ตายตาย
สวย
เฮ้ยหมดแล้วเหรอพี่
อ่าเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ไม่หมดละใครยิงกูละมียิงกูอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณ
เออตีใหม่ตีใหม่
ตรงไหนวะไอ้สัตว์
มันฟาร์มให้เราด้วยเหรอเดี๋ยวว่ะ
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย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 
ไอ้แทน มึงแบ่งนะเพื่อน
เหี้ยดักยิงไม่หยุดไอ้ตอนเขาสู้กันไม่เสือกมาหรอก
<laughs>
เหี้ยตอนเขาสู้เสร็จมาขอส่วนบุญ ลงมาดิไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ดีมาดิ
เล่นแต่เติร์ดอะเมื่อไหร่มึงจะมีไฟเป็นของตัวเองวะไอเด็กกระโปรง
อืม มันอยู่ไหนพี่มันอยู่ไหนดีกว่าเนี่ย
เปิดเขา
มันอยู่บนเขาฝั่งอ่าสามสามสองห้าเนี่ยกู mark ให้อ่าอ่านั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยรถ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 
เอาแม่งนี้พี่แทน
นั่นมันอยู่บนเขามันยิงอยู่กูไม่มีปืนไกลเลยดิ
สองรอบสองรอบ
น็อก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 
เปิดกล้า
เออ
ป้ามันป้าขึ้นไปเอามันป้า
เอาเดี๋ยวกูอยากเอามากเลยสัตว์
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ mark ผม mark ผมมีรถป่ะ
ไอ้ก้าจากจากจุดที่มึงยิงล้มอ่ะมันอยู่เหลื่อมไปทางขวาอีกสองตัวนะ
ไม่มีไม่มี
มาทำที่อะไร
มันมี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 อีกไม่ได้มีแค่นั้น
อันนั้นนั่นนั่นมันเล็งอยู่
ไอ้ไงมัน
เออ
ไอ้แทนมันเห็นมึง อย่างนี้ไม่ได้แล้วว่ากล้าไอ้แทนตาย
โอ้เจ็บ
กูรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่เดี๋ยวกูไปหาที่หลบรู้เยอะนักนะไอ้สัตว์แม่งมองตามกูเลยเฮียแล้วคนนั้นเยอะแยะแม่งยิงกูอีกแล้วกูเป็นอะไรวะเฮ้ย
ตายทีนี้ ประมาณติ๊กสี่ท้ายพี่
โดนอยู่คนเดียวไอ้ โดนจนงอมไอ้สัตว์
นี่มีกระสุนเจ็ดว่ะ
หินไหนวะกินหิน mark เหลืองเหรอ
อีกก้อนนี้
มึงไปซ้ายคือมีตัวมีตัวนะไอ้ก้า
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ขวาบนมีตัวหนึ่งแทน
อ่ะกูดูอยู่แต่กูไหลไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ
วงมาแล้ววงมาแล้ว
ซ้ายตรงไหนอะ หินไหนดีวะ
เนี่ย
น็อกน็อกน็อกอันน็อกสองพี่อันนี้น็อกสอง
อ่าตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ที่เดียวกันป่ะที่เดียวกันป่ะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เอออันนี้มันตีเดียวกันพี่
โอเคกูไหลขึ้นขวามากินกูไหลขึ้นขวามาไอพี่พี่ไหลลงขวาเยอะ
น็อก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 ไอหินเนี้ยหินไอเสื้อส้มน็อกนะ
โอเคโอเคโอเค เสื้อส้มล็อกโอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน้ากูล่าสุด
โอเคกูลงขวามาลึกลงขวามาลึกลงขวามาลึก
ปาเน็ตมา แต่มันโยกได้นะอันนี้ไง
ตายจน ชมพูชมพู
คิดว่าไอ้ที่นี่แหละไอ้ที่นี่แหละไอ้ที่นี่แหละ
ตายไหนวะก้า
เออสวย
มีตัวหนึ่งมีตัวมีตัวมีตัวหมด
ตายตายตาย
อ่าตัวนั้นแหละอ้าวกูนึกว่าล้มไปแล้วจ้ะกูเลยถอนเป้าออก สวยๆครับ เฮ้ยตุ๊กตุ๊กมาแล้วว้าว
มาเลยครับ เหมาสี่ร้อยพี่
โอ้โห
บอก
แบะวันนั้น
เหมาไปไหน
แพง
เลยเฮียเหมา
วะเนี่ยไอ้เหี้ยแพงยังอะ
แพงจัดอะ
แบะวันหน้าโรงแรมเลยจะให้เหมาอย่างเดียวเลยสัตว์มึงกะเอารวยเลยดิ เดี๋ยวพอเขาเรียกแก๊ปก็โวยวายบอกมาแย่งอาชีพไอ้เปรต
คนไทยด้วยกันพี่คนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยกันหน่อย
เออ
ได้แต่เดี๋ยวนี้โบกไปเขาบอกไม่ไม่รับแล้วนะราคาคนไทยอ่ะ
เออไม่รับราคาคนไทยครับ
ไปราคาต่างชาตินะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปจอดตรงประมาณเขาบูทแคมป์เราวิ่งกันดีกว่าปะ เพราะว่า
ไปเลย
รถคันนี้มันดูจะมันจะ
เออจริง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  จริง
เดี๋ยวนะ
โอเค
พี่จริงตุ๊กตุ๊กให้ผมหรือเปล่า
สงสัยจะได้เริ่มวิ่งตั้งแต่ตรงนี้ละเฮ้ยตรงนี้มันมีการต่อสู้เกิดขึ้นมามึงดูบ้านแหว่งเลยเฮีย
เออ
หรือมันไอ้นี่วะหรือมันไอ้นี่วะไอ้เฮียมันไอ้นี่เปล่า ไอ้
โดนเลสโซนเหรอ
โซนแดงเปล่า red zone ลงเปล่าเออน่าจะ red zone ว่ะของยังเหลืออยู่เลยโอ้แบบนี้ red zone red zone แม่งเอาบ้านแหว่งหมดอะอันตรายจัดอยู่ในบ้านก็ไม่ได้
เฮ้ยในเมือง
เฮ้ยข้างหน้าใกล้บูทแคมป์เหรอ
เออใช่ไปใน
ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับทุกๆวันเสาร์ตลอดทั้งเดือนมีนาคมเนี่ยห้องนั่งเล่น PUBG เขามีกิจกรรม Saturday Say ไก่ครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่พวกเราแก๊งกำแพงเนี่ยปะทะกับผู้เล่นทางบ้านนะฮะคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าสนใจอยากร่วมกิจกรรมเนี่ยผมจะแปะ Discord ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนะฮะใครสนใจเนี่ยก็มาจอยกันนะครับทุกๆวันเสาร์สองทุ่มถึงสี่ทุ่มแล้วก็ทาง PUBG เนี่ยเขามีของรางวัลแจกสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะทุกๆวันเสาร์ Saturday Say ไก่
อ่าในโกดังกับในบ้าน
สี่กับยี่สิบสาม
ในบ้านนี้เหลือหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีคน mark ส้ม mark ส้ม
สวย
อุ้ย
หมวกกระจุยอ่ะ
พี่มันสวยจัด
เออสวย
แล้วก็ในโกดังแล้วก็บนบ้านชั้นสามเพื่อน
อ๋อ ล้มอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโล่โหด
อุ้ย
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างล้มไปแล้ว
จัด
แล้วต่อในชั้นสองหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่กูยิงมันเพื่อนมึงล้มยังจะยิงสวนเพื่อนกูอีกไอ้สัตว์จัดมันเพื่อน
หัวแตกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ผมจะลงไปชั้นสองแล้วเพื่อน
บ้านนี้บ้านนี้เนี่ยกิน mark mark ส้ม
ยังไง
mark ส้ม mark ส้ม
เออกูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไปเติมมึงมึงคนเดียวเพื่อนมึงคนเดียว ลงไปชั้นสอง
ไม่มามาฟ้ามาฟ้าคนเดียวมาฟ้าคนเดียวมาฟ้าคนสุดท้าย
สองเจ็บสองเจ็บชั้นสองโอเคโอเคโอเคปั๊มยาอยู่
ไอ้กินยิงตายแล้วเหรอ
มาฟ้าอยู่คนสุดท้ายพี่อยู่ตรงมาฟ้าเลยมันอยู่บนหลังคาพี่แทน เดินลงบันไดแล้วเดินลงบันไดไปแล้วซ้าย
ไอ้ปู
อยู่ซ้ายบนบนนะพี่สองตัวสองตัวพี่แทนมันดึงกันแล้ว
โอ้ ไปมีตัวนึง
มีตัวนะมีตัวข้างหน้าพี่มีตัวนึงข้างหน้าพี่มีตัวนึง
กูลงไปไหมกูลงไปไหม
ทางเดิมเลยพี่ที่เดิมเลย
ลงไปแล้ว
อยู่ด้วยกันนะตรงที่เดิมอ่ะแถวเอ้ยมันอยู่ตรงบันไดเอ้ยตัวล้ม
เฮ้ยมันคานขึ้นมามันคานขึ้นมา
ล้ม ปั๊มยาปั๊บ
ไหนวะ
ไอ้ก้าวอะไรอ่ะ
ไอ้ก้ามโดนอีกตีหนึ่งซัด
ไอ้แทนกูไปช่วยพี่นะ
ช่วยด้วยพี่ผมล้ม
อ่า
เฮ้ยนี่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 ยิงกูอยู่เนี่ยแทน
มันกำลังจะวิ่งเข้าวงมากันนะ
ยังอยู่ในนี้อยู่เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูกูกูไปฆ่าที่ที่กล้าก่อนนะ
เออมันมันจะวิ่งเข้าว่าวงมาแล้วนะ
อ๋อไอเด็กเหี้ย มันอยู่ในตึกกูเหรอวะมึงเห็นว่าล่าสุดอะ
ไม่เห็นว่ะพี่กระแทนผมมองมุมผมมองไม่เห็น
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วละ
น่ามีสองคนพี่แทนน่าจะดึงกันแล้วตัวที่ผมยิงล้มอ่ะ
อยู่นี่ mark ส้ม mark ส้ม
ป่ามาตัว
ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่แทน
ล้มคนหนึ่ง
ตรงมาฟ้าผมผม
โอ้ยเจ็ดแม่
อุ้ย
เฮ้ยสองตัวเนี่ยพี่แทนสอง
มอะไรวะน่ะ
อุ้ย
ตัวคุณตี้ปะเนี่ย
เหี้ย
เหี้ยมันหันมาสวนกูตรงนี้
อุ้ยคุณตี้จริงพี่แทน
อีกคนอีกคนอีกคนนึงอยู่อีกคนนึง
เลยเหรอวะ
กอแตก
อยู่อย่างงี้
ว่าเหี้ยมันเอาเรื่องเลยวะ
สองตัวตัวนี้นี่มีเข้าตึกนี้มีเข้าตึกนี้
ผมล้มแล้วพี่ผมล้ม
พี่เหลือคนเดียวแล้ว
ผมล้มผมล้ม
อุ้ย เรื่องวะ
พี่แทนโกดังตัวหนึ่งแล้วพี่
อ่ายังวิ่งออก อ้าวเหลือกูคนเดียวเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ใช่
ตาย
สบายเลยสัตว์
ไหวชิวเพื่อนไหวชิว
โกดังอยู่หลังโกดังโกดังอยู่หลังโกดังพี่
หลังก็ดังฝั่งไหนอ่ะ
นู่นนู่นนี่นี่มาฟ้าผม
ขวาขวาขวา
มันวิ่งไปออกนู่นเลยเหรอ
นู่นเลยมันวิ่งออกไปนู่นเลยอ้อมไปไกลเลยพี่
โอเคชิวน้องชาย มันอยู่ไหนที่มันยิงมึงอ่ะ
เอ่อไกลนอกวงเพื่อนฝั่งนี้แท็กซี่กูเฮ้ยซ้ายขวายิงก่อนซ้ายตีนแท็กซี่แท็กซี่
นั่นแหละนั่นแหละ ตัวนี้เลย
ต้นไม้ต้นไม้
มันเห็นพี่แทนมันเห็นพี่แทนละ
ชิวเพื่อนชิวชิวชิว
โอเคสำคัญไป มันอยู่นอกวงเพื่อนมันอยู่นอกวง สวยเพื่อน
หมดหมดหมดตีนี้หมด
เฮียมันโคตรตึงเลยวะเฮียแทน
มันไม่ไหวอะกูหรอก
พี่แทนโหดจัดพี่แทนโหดจัดอ่ะ
เฮีย ไอ้เฮียแทนมึง
ถ้าแบบ bolt action rifle น่ะเอากูไม่อยู่หรอก
ไหวค่ะ ไอ้เฮีย
ไม่ค่อยอยากยิงหรอก snipe พวกเนี้ยแสบมือ
มีรถเปล่ามีรถป่ะ
เล่นเล่น ดี เอ็ม อาร์ ดีกว่าเล่น snipe พวกนี้มันเกินไปว่ะเดี๋ยวโดนแบนเนี่ย
เฮีย
เกาะน่าจะมีเยอะเพื่อนตามศพอะเพราะว่ากูยิงคนกูไม่ได้ยิงตัวไงกูยิงหัว
เฮีย
ตรงนี้มีคนหนึ่งเกณฑ์ตรงนี้มีคนหนึ่ง
พี่แทนต้องต้องขับรถแล้ว รถออกตัวช้าด้วยคันนี้จะโดนยิงไหมเนี่ย
ยิงไล่ไปแล้วยิงไล่ไปแล้วยิงให้มันกลัวแล้วมันไม่โผล่มันไม่โผล่
อะไรนะแทนโดนโดนโดนดักเหรอ แต่กูขึ้นไปยิงให้ทั้งนั้นนะ
ยิง อ่ามันยิงไปอยู่ ชิลเพื่อนชิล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 
ก่อนเออเออขับอะไรเนี่ยขับอะไร
yes น้องชาย
ยิงทันพี่ แต่ห้าวิวงบีบนะพี่แทนประกบรอบนี้ไม่ทันนะพี่ประกบรอบนี้แรงสัตว์
กูกำลังวิ่งเข้าวงอย่างรวดเร็ว
เออเออ กูดักให้อยู่กูดักให้อยู่
ผมมาละ
หน้าใกล้กูเคลียร์หมด
มันมีตัวนั้นแหละที่ที่มันยิงกูอะที่กูยิงมันแล้วมันสวนอะ
จำได้จำได้
เฮ้ยตรงนี้กินโดดร่มลง
มันโดดมันโดดพี่มันโดดมันโดดสองตัวนี้
มาขวา ตรงไหนวะเออมามามาไม้กล้ามีตัวหนึ่งโดดร่มลง
ยังไม่เจอสเปรย์ว่ะ
มีลูกซองพี่พี่
แทน ระวังนะเดี๋ยวกูได้ยินเสียง
ว่า เฮ้ยข้างหน้าฝั่งกูนะกูนะกูนะกู
ตรงนี้มีตรงนี้มีปืนปืนเอสไนก้า
กูเด็ดให้กูเด็ดให้
เอส กำลังไปพี่
ไปสโมกไป
กูกำลังขึ้นมาเช็ค ได้ยินเสียงปืนป่ะได้ยินเสียงปืนป่ะ
เฮ้ยนี่นี่น็อกขวาล่างน็อกขวาล่างน็อกเออ
อ่านั่นแหละโอ้โหปืนที่นี่ด้วยสัตว์ปืนน่ากลัว
เฮ้ยนี่ไง
ใกล้นะใกล้นะ
นี่นี่นี่
กูมากูมากูมาแทนกูมา
หินนี้หินนี้หินนี้หินกูหินกูหินที่กูจิ้มเลยตรงตรงหินเลย
เออ
นี่หลังหินหลังหินกี้หลังหินหลังหินนี่นี่ mark ส้ม mark ส้ม mark ส้ม
มองไม่เห็น
ไม่เอาไม่เอาไม่ มาผมมาผม มาผมตัวหนึ่งนะ
ขวาล่างกับรถสองตัวเออ
ตัวนี้คนหนึ่งล้ม
ยังอยู่ปะพี่แทนหินส้มยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มีขวาล่างมีสองตัว
ขวาหน้าอีกตัวนึงเหรอ
กูยิงไปแล้วตัวหนึ่ง
สองสอง
โอเค
ขวาล่างสอง
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ mark mark ฟ้า mark ฟ้าเอ้ย mark mark ส้ม mark ส้ม
save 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 save
ไอหินหินที่แทนมายังอยู่ตอนแรกยังอยู่ปะ
เห็นนี้เห็นนี้เห็นนี้
ล้มแล้ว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 
ล้มแล้วไอ้ตัวนั้น มันไม่ออกมา
ตายตายตายตัวล่างตาย
จบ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 เฮ้ยแทน
เฮ้ยเอาดี
พี่แทนมันมีอีกตัวหนึ่งพี่
มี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 
ตัวท้ายตัวท้าย
ไอ้สามสามหนึ่ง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 
สามหนึ่ง
เฮ้ย
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจบแล้ว
โยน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 
โอ้ย drop shot ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่มันมันเนียนในซันนี่
แม่
อุ้ยว่าพี่แทนเลยน่ะ
เฮ้ยไอ้แทนเหี้ย
พี่แทนแบกจริงตอนนี้
ไม่ค่อยอยากจะยิงหรอไอ้เหี้ยแสบมือปืนพวกเนี้ย
พี่แทนแบกจัด
แทน
เหนื่อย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  แสบมือไปหมดเลยอะ
ต้องบอกว่าไม่เหนื่อยไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยอยากยิงไงเล่นเกมพวกนี้ไม่ค่อยอยากออกแรงที่มันแสบมือ
ไอ้เหี้ยแทน
อย่างที่บอกแหละ
ตัวบินบนจูนอ่ะ
สกอร์พี่แทนวะ
อ๋อ
ฮะ
สิบกว่ามั่นใจเลยว่ายี่สิบยี่สิบกว่า
สิบตัวพอดี
มันไม่โหลดอ่ะ
อุ้ย
เออยี่โคตรตึงไอ้สัตว์นี่เราไม่มันมันเอามันเอา
ไม่โดนแบนเว้ยไม่โดนแบน
อุ้ย
เยี่ย
เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแทน
เอาจัด
มันมันเอาสไนยิงหมดเลยเลยเว้ย
เออ
แบบหลายตัวเลยอ่ะเอสเค
ร่างพามจัดอ่ะ
อย่างโหดอย่างโหด
เหี้ย ไอ้สัตว์กำแพงแม่งของจริงนี่หว่าไอ้เหี้ย
โหดจริง
ก็ที่เพื่อนกูคอว่ากำแพงไอ้สัตว์เพื่อนกูคือกำแพงของจริงไว้แค่นั้นแหละอืมไม่ตึงสับกึ่งหรอกไอ้เหี้ย
เกิดไม่ทันหรอกพวกมึงอ่ะไอ้พวกเด็กรุ่นใหม่
พี่แดงยิ้มทำไมเนี่ย
อ้าวธรรมดาก็ต้องมีดึงตึงก็ต้องมียิ้มมุมปากนิดนึง
อืมตึงเลยไอ้เหี้ยเจอเพื่อนกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยว drop shot อะคอมพิวตี้สอนมาเมื่อกี้นะ
เพื่อนกูเอาจัดอะแค่นั้นอะ <laughs> เพื่อนกูเอาสุดอะ
อืมก็ไม่ตึงซ้ำกึ่งเลยหรอก
เออ
โหดจริงโหดจริงไม่ได้โหดจริง
ชิวๆชิวๆ
ไอ้เหี้ยเพื่อน
พี่
โหดจริงพี่
กูโคตรเอาไอ้สัส
โหดจริง ไม่พี่กิน โหดจริงพี่กิน
ทีมแต่งตัวอยู่เปล่า
พี่กินพี่
มันไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปไหนเราไม่รู้อะ
โอ้ยกล่องฟรีสำหรับผู้ชนะ
มันโหดจริง
มาเลยครับ บับโอ้โหของอย่างกำเฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะไอ้กินกูซื้อกล่องมาเปิดก่อน
กดละกดละเอ้ยกดไม่ได้ปะ
ก็บอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งกดกำลังจะเปิดกล่องไอ้หน้าหีนี่แม่งฟังมั่งมะเนี่ยไอ้ซัด
ละกดละ
อ๋อกล่องเปิดไม่ได้ขอโทษกุญแจกุญแจหมด